จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับมาโลดแล่นอีกครั้งละ <laughs> เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ไม่ได้เล่นมาประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ โอเค สุ่มขุนพลก่อนเลยครับ โอ้ลิฉุยกุยแกนะ แล้วก็มีแพ็กการ์ดใหม่เกิดขึ้นนะครับ อืม จะบอกยังไงดีล่ะ เอ้ย มีซุนซันเสียงด้วย มีไต้เกี้ยวด้วย อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าหยกไม่พอเดี๋ยวมีแค่ห้าร้อยเองครับ สุ่มไปห้าตัวแรกเนี่ยไม่ค่อยจะมีอกเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่หรอก มันต้องเป็นห้าตัวหลังนะครับ ประมาณสิบช่วงสิบตัวนะครับ เปิดทีละการ์ดหรือว่าเป็นแพ็คก็ได้นะครับ ระบบมาแล้ว อ๋อ เดี๋ยวมีตีเมืองนะ ปกติแต่แปดโมงเช้าเลยเหรอ เก้าโมง เก้าโมงทันไหมเนี่ย มาดูก่อนนะ โอ้โห เขาตีทีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เก้าโมงครึ่งเหรอ เอาเดินครับ เดินครับทีนี้ อยู่ไกลเปล่า ขอเช็คก่อนนะครับ เอ่อ อยู่ อยู่ข้างล่างเลยอะ ผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่เลยนะ โคตรไกลเลยนะ โอ้โห ตีอยู่เมืองนี้นะครับ อืม โคตรไกลเลย ไปไม่ได้นะ ไกลมาก งั้นไปตัวอื่นแล้วกัน เพราะว่าไปยังไง เอ่อ เสบียงไม่พอนะครับ เพิ่งกลับมาเล่นนี้วุ่นเลยนะ โอ้โห พวกตีเมืองเยอะขนาดนี้ เอาเป็นช่วง สิบโมง สิบโมงได้ไหม สิบโมงได้นะ เดี๋ยวส่งทหารไปนะครับ อ้าว ตัวนี้อยู่ใกล้ โอเค โอเค ได้ อยู่ใกล้ มีตัวเดียว ไม่มีทหารด้วย บ้าบอ มาเฉียวมา
Aha! That's the way!
เป็นทหารม้านะครับ สอง โอ้โห สองชั่วโมง หยุด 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 เปลี่ยนแผนนะครับ อย่างนี้ มันอยู่ไกลมากเลยอ่ะ งั้นตีไป ไปตีเป็นตอนบ่ายแล้วกัน สิบสองอ่ะ ตีเป็นช่วงบ่ายเลยแล้วกันครับ โอ้โห แต่ละที่อยู่โคตรไกลเลย เดินทัพเลยครับ อันนี้เอามาตีร่วมเฉยๆนะ
Troops, full on assault.
ทัพช้างยังไม่มีเลยอะ <laughs> โอ้หายไปนานนี้แบบช้าเลย ตอนบ่ายครับ ตอนบ่าย มาเฉียว มาเฉียว อ่า โอเค
Your wish is my command.
ตังก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ หายหัวไปนานครับ <laughs> กลับมานี่แบบวุ่นเลยนะ โอ้โห พื้นที่แบบ ไม่มีที่ลงอะครับ เอาง่ายๆคือผมไม่มีที่ลงอะ เออ สุ่มดูเผื่อได้ตัวดี นั่นแน่ หัวป่านะครับ แม็กไปครับ เก้าหมื่น โอเคดูแผนที่กันครับ นี่นะครับกับ คือห่างหายไปนานพอกลับมาปุ๊บนี่แบบ มันไม่ค่อยมีที่ลงแล้วอะครับ ดูครับ มันไม่ มันไม่มีโซนที่แบบว่าว่างๆให้เราแบบ เอ่อ ไปลงเก็บพื้นที่แล้วอะครับ ต้องรอโซนในอย่างเดียวนะ อืม เนี่ย นี่ก็มีตีเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังตีนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็มีสงครามนะครับ เราก็ตีเข้าไปข้างใน ก็ได้โอเค กันมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ กวนจง เอ่อ ต่างโต๊ะก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ลงมาซะเยอะเลย ปิดทางหมดเลยนะครับ อ๋อ ข้างๆนี่มีอีกแคนหนึ่งนะ อ๋อ ของ เล่าปี่เหรอ เล่าปี่ก็เต็มพื้นที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเข้าภาคกลางไม่ได้ แถวกวนจงนี่โดนต่างโต๊ะกินเรียบนะครับ ต้องดูว่าต่างโต๊ะจะลงมาตรงนี้หรือเปล่านะ นี่นะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ รอเราอยู่แหละ จริงๆดูดิเป็นแหล่งทรัพยากรเก็บหยกชั้นดีครับ เบ่งเฮก อ๋อ ก็มีอีกทีมหนึ่งเนาะ โอ้ รอบนี้แบบแต่ละ แต่ละ แต่ละภาคนี่แบบมีทีมของตัวเองนะครับ นี่ แบ่งเฮกก็มีนิดนึงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ซุนเกียงก็ได้เป็นพวกเรานะครับ ซะส่วนใหญ่นะ อืม ก็ตีก็ยึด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 กันไปครับ <laughs> ละอู่แน่นอนครับ เรานี่ได้ภาคกลางสองส่วนนะครับเนี่ย สองในสามเลยนะ เอาจริงๆนะ ถ้า ถ้า ถ้าเราดีสำเร็จนะครับเนี่ย ซื้อหลี่ ถ้าเข้าซื้อหลี่ได้นี่แบบ โอ้โห ฮาเลยนะ ตัดทุกอย่างครับ เข้าซื้อหลี่ได้นี่คือตัดทุกอย่าง โอ้โห แบบ ขึ้นบนก็ได้ ลงล่างก็ได้ ไปได้หมดนะครับเนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงกลางแผนที่ตรงนี้เนาะ แต่ก็ยังน่าจะยังตีไม่สำเร็จนะครับ ตรงนี้ไป น่าจะท้ายๆแล้วล่ะตอนนี้ กลับมานี่ก็ต้องเริ่ม ไล่ตบทหารแล้วครับ เดินก็สองชั่วโมงแล้วอ่ะ ดูดิ โคตรนานเลย เอาลืมเติมทหารให้ด้วย โอ้โห นะ เลเวลสิบเลยไป ใช้หยกไปเลยครับ เรียบร้อยนะ เงินขาดนะครับ ของขาดนั่นเอง มีเมืองย่อยนะครับ <laughs> เมืองย่อยก็เหมือนแบบ เงือบๆนะครับ ไม่ค่อย ไม่ได้ค่อยอัปเดต ไม่พออยู่ดีอ่ะ เออ ห้าสิบหยกนะครับ ยังไม่เปิดช่องนี้เนาะ เลเวลห้า มา โอ้โห ทรัพยากรไม่พอ รับมาครับ เออ อันนี้เขามีการย้ายกิลกันนะ ผม ผมก็เพิ่งย้ายมานะครับ เพิ่งมาออก ออกมารอวันอาทิตย์เนาะ ย้ายกิลเข้ามาอยู่ อยู่ใหม่นะครับ สองพันพอเปล่า เงินไม่พอนะครับ อ่ะ แต่ว่าข้าวนี้มาเต็มเลยนะครับ อ๋อ นี่เรายังแลก แลกได้นะ โอเค ได้อยู่ครับ แลกได้ สวย ฟอร์มทีไม่ขึ้นเลยเนี่ย สองพันจัดไป ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวต้อง ต้องรอเซตตัวใหม่นะครับ อ่า ก็ต้องหาพื้นที่ย้ายเข้าไปอยู่นะครับ ต้องหาพื้นที่ย้ายเข้าไปอยู่โซนกลางนะ เพื่อจะได้เดินทัพได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย มัน มันทำอะไรไม่ได้นะ คือด้วยรูปแบบของพื้นที่อ่ะ ถ้าเราอยู่แบบเขตนอกเนี่ยแบบเนี้ย ไอ้นี่ไม่พอ เราต้องย้ายเข้าไปข้างในนะครับ ผมก็มีเมืองย่อยอยู่ข้างในนะ ตีไว้แล้ว ประเด็นคือจะมายังไงอ่ะ ใช่ไหม ลองมาเลยดีไหม หนึ่ง สอง เอ๊ะ มันเฉียงเฉียงไม่ได้ว่ะ มัน เออ มัน มันตรงไม่ได้อ่ะดิ มันต้องเป็นตรงขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เออ ข้างล่างมันมีเมืองเพื่อนน่ะเดี๋ยวครับ ประเด็นเนี่ย อืม เขาตั้งกันใกล้ๆกันนะครับ ไม่ตั้งไกลกันเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ เอาไงดีอ่ะ นี่ก็เมืองหลักนะ ย้ายเข้ามาก่อนดีกว่าแม่ ข้างบนนี่ก็ทำเลดีนะ เอ้ย ดูโล่งๆยังไงวะเนี่ย รถติดทะเลด้วย อืม เอาข้างบนดีกว่าไหม แต่ว่าพวกยึดเวลแปดขึ้นมาแล้วอ่ะ ดูดิ อืม ถ้าเราย้ายมาก็น่าจะได้ ได้อยู่นะช่วงนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวย้ายมาเลยแล้วกันครับ มีหยกพอดีนะ เติมทหารก่อนครับ ย้ายเมืองหลักไม่จำเป็นต้องตีเลเวลหกนะครับ กี่ช่องหนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน มาใกล้กันเลย หมกยึดนะครับ
Forward!
คือใช้หยก ห้าร้อย แล้วก็พื้นที่เป็นเลเวลหนึ่งได้นะครับ เมืองหลักไม่ ไม่จำเป็นต้องตีพื้นที่เลเวลหกให้มันยุ่งยากนะ แบบตัวถ้าเป็นเมืองย่อยอย่างเงี้ย มันต้องใช้พื้นที่เลเวลหกนะครับ
Crush the enemy!
อ่ะ นี่ก็ สร้างเลยครับ แคมป์พยัคฆ์จุดยุทธศาสตร์ แคมป์พยัคฆ์แล้วกันนะครับ โอเคพอ จัดมา เฮ้ยทหารมันจะเด้งกลับวะเนี่ย ใช้เวลาสี่ชั่วโมง กลัวจังเลย <laughs> กลัวทหารเด้งกลับเหลือเกินนะครับ ส่งไปตี
Withdraw!
น่าจะเด้งกลับแหละผมว่า ทันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเขาส่งไปใหม่นะ ไม่มีปัญหา มาโซนกลางแล้ว ต้องเร่งย้ายมาเพราะว่ามันสถานการณ์มันบีบบังคับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ครับผมต้องการเอาตัวละครของผมเนี่ยมาเก็บเลเวลเก็บพื้นที่นะ อืม เพิ่มค่าอิทธิพลนะครับ ไม่งั้นไม่ทันเพื่อนนะครับ ก็เลยต้องย้ายมา ก็เป็นช่วงนี้ มันก็มา มาไม่ไกลนะ เออ อ้วนเสี้ยว เข้าอ้วนเสี้ยวได้อะ อะ เข้าอ้วนเสี้ยวได้ ลงมาฝั่งนี้ก็ลำบากนิดนึง ไกลนะครับ แล้วก็ทำศึกฝั่งนี้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่แย่เท่าไหร่นะ ตรงนี้เนาะ เอ้ย ตรงนี้ ดูเงื้องๆยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเขาย้ายอีกทีนะ พอเข้าภาคกลางได้เดี๋ยวก็หาที่เลยนะครับ นะ เข้าตรงกลางแผนที่ได้ก็หาที่จบ <laughs> แต่ตอนนี้ก็อันนี้ไปก่อนนะ อยู่ไปก่อนนะครับ อยู่เก็บเวลไปก่อน เตรียมความพร้อมนะครับ ทรัพยากรเหลือๆทำไงก็บริจาคไปครับ เงียบเลยนะ <coughs> มันล้นครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะ เงินไม่พอนะครับ ไม่มีข้อมูลอัปเดตด้วย นี่ได้เงินด้วยครับ โอ้ ได้ ได้เงินได้หยกด้วย กำลังต้องการเลยนะ เงินมาก็ต้องสุ่มอย่างเดียวครับ ห้าหมื่น ได้มาพันสอง ตรงนี้ไม่ย้ายนะครับ น่าจะเดินได้อยู่ กุยแกมา
Alas,
โอ
if only life was nothing but drink and beauty.
้ แต่เช้าเลย เว้ย ใครตำมะละกอมะละกอหรือเปล่าเนี่ย ได้เวลเก้า เอ้ย เวลแปด อีกสองเวลนะครับ โอ้ เก็บกันยาวเลยอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวก็จะได้อัปเดตแล้วนะ กุยแก โอเค